สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ค่ะ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดกระบี่ วันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 36 อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามการเรียนการสอนซึ่งเปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 807 คนและบุคลากรรวม 76 คนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ปิดโรงเรียนชั่วคราวตามมาตรการของรัฐและให้นักเรียนเรียนที่บ้านส่วนใหญ่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่พบปัญหานักเรียนบางรายบ้านไม่มีโทรทัศน์และอินเทอร์เน็ตจึงแก้ปัญหาให้ส่งใบงานทางไปรษณีย์ ส่วนการขาดแคลนน้ำได้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นด้วยการขุดบ่อน้ำตื้นซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลา โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานวิชาการและการงานอาชีพของนักเรียนอาทิร้านเสริมสวยสปา กาแฟโรตีเป็นต้นพร้อมพบปะให้กำลังใจกับครูและนักเรียนด้วย ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1 อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่โอกาสนี้ได้มอบสิ่งของพระราชทานให้กับครูและนักเรียนพร้อมรับฟังปัญหาเช่นอาคารเรียนไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นทุกปีและต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เพียงพอต่อการใช้ของนักเรียนซึ่งได้รับไปพิจารณาเพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไป นอกจากนี้ได้เน้นย้ำให้เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดจนการคัดกรองนักเรียนตอนเข้าเรียนในช่วงเช้า จากนั้นได้เยี่ยมชมผลงานและกิจกรรมของนักเรียนเช่น การทำน้ำหมักชีวภาพ การเพาะเห็ดฟาง การนำสิ่งของเหลือใช้มารีไซเคิลกลับไปใช้ใหม่ การฝึกตัดผมให้นักเรียนตัดกันเอง ปัจจุบันโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1 เปิดสอนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 1,070 คนที่ผ่านมาได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสุขบัญญัติแห่งชาติดีเยี่ยม จากกระทรวงสาธารณสุข และรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา พร้อมติดตามผลการดำเนินงานพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาลงพื้นที่ตรวจโรงเรียนบุคลากรและนักเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาเขตจังหวัดสงขลาที่โรงเรียนบ้านกระอานอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นมีนักเรียน 338 คน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษาและโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเพื่อร่วมสืบสานพระราชปณิธานสร้างคนดีให้บ้านเมืองโดยดำเนินการโรงเรียนกองทุนการศึกษา3เสาหลักเพื่อสร้างคุณภาพทางการศึกษาและปลูกฝังวินัยคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านป่าโอนตำบลเทพาเพื่อตรวจเยี่ยมและรับฟังผลการดำเนินงานที่เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้นและจัดการเรียนการสอน2ระบบคือสามัญและอิสลามศึกษาแบบเข้ม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 310 คนทางโรงเรียนได้ขับเคลื่อนการศึกษาและคุณภาพของผู้เรียนภายใต้นโยบายเป้าหมายการจัดการศึกษา 5G 5D และกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมซึ่งเป็นการดำเนินการประสานความร่วมมือระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาครูนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนโดยเน้นความเป็นเด็กดีควบคู่ไปกับเด็กเก่งอ่านออกเขียนได้ สถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ 69 ปีวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 3
เป็นวันที่ลืมไม่ลง ความรู้สึกสองอย่างอยู่ในใจของคุณ ความรู้สึกแรกคือ โล่งอก ผมทำได้ และความรู้สึกที่สองก็คือ ว้าว อนาคตจะเป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น
เมื่อถึงเวลาที่เราเรียนจบ เราได้ขีดถูกในช่องหลายๆช่อง ช่องที่ว่าเรามีความรู้ ความสามารถมีทักษะ ซึ่งสามารถจะจบออกไป และเป็นผู้นำในกองทัพได้แล้ว
ครอบครัวของพวกเรามาอยู่รวมกันที่นี่ ทั้งพ่อแม่และผู้เป็นที่รัก เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่พระองค์สามารถทำสิ่งเดียวกันได้ สมเด็จพระราชชนนีเสด็จมาที่นี่ นั่นเป็นสิ่งที่พิเศษ พระองค์เสด็จมาณปรำพิธีสวนสนาม ผมยังจำพิธีถวายการต้อนรับได้เป็นอย่างดี พระองค์ทรงได้รับการต้อนรับจากนายกรัฐมนตรี นายมาลคอม เฟเซอร์ และภริยา เราตระหนักว่าประเทศไทยไม่เพียงแต่สมาชิกในราชวงศ์ แต่รวมถึงประชาชนชาวไทยได้ฝากความหวังเป็นอย่างมากกับประเทศออสเตรเลียในขณะนั้น เรารับโอกาสนั้นไว้ พระองค์ก็เช่นกัน และผมคิดว่าหลังจาก4 ปี พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาในฐานะชายหนุ่มที่เพียบพร้อม ผมคิดเสมอว่าสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติที่นี่เป็นการเตรียมพระองค์ เราอยู่ที่นี่เพื่อเริ่มต้นอาชีพของเรา แตกต่างจากพระองค์ซึ่งประทับอยู่ที่นี่เพื่อตระเตรียมพระองค์สำหรับสิ่งที่จะมาถึง
His Excellency the Governor-General will now present the Royal Commission of Rank in the Royal Thai Army to Corporal Vajiralongkorn Mahidol.
เราต่างยินดีกับความสำเร็จ พระองค์ทรงงานหนักมากมาย และทรงได้รับการยอมรับจากพระสหายร่วมชั้น พระองค์ทรงทำได้ดียิ่ง ขอกล่าวย้ำว่า พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในพวกเรา ทรงเป็นหนึ่งในทีมของพวกเรา
การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประทับในออสเตรเลียได้วางรากฐานอันมั่นคงให้แก่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับออสเตรเลีย สัมพันธภาพกับพระราชวงศ์ไทยที่ดำเนินต่อมาได้มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างและพัฒนาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นในหลายระดับ ความสัมพันธ์ของสองประเทศยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นจากการแลกเปลี่ยนต่างๆและการเสด็จเยือนของพระบรมวงศานุวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จกลับเยือนออสเตรเลียอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2542 และได้ทรงกลับไปเยือนราชวิทยาลัยทหารบกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียในปีพุทธศักราช 2562 ทางฝ่ายออสเตรเลียเซอร์ปีเตอร์คอสโกรฟผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้เข้าร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเมื่อปีพุทธศักราช 2560 ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศของเรามั่นคง และตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเคารพซึ่งกันและกัน ไทยและออสเตรเลียเป็นทั้งมิตรและหุ้นส่วน เราปรารถนาที่จะเห็นอนาคตที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ